ฉีด Sculptra กับฉีด Filler นะครับทำตัวไหนก่อนดีนะครับคำตอบคือสามารถทำพร้อมกันทั้งคู่ได้เลยนะครับเราจะเลือกการแก้ไขปัญหาตามที่เรากังวลก่อน ถ้าเรากังวลในเรื่องของกระดูกที่ทรุดนะครับการเติมเต็มของผิวชั้นไขมันที่หายไปนะครับผมก็จะเลือก Filler นะครับแต่ถ้าเรามีปัญหาเรื่องของคุณภาพผิวคอลลาเจนอิลาสตินนะครับก็ให้ทำ Sculptra ก่อนนะครับแต่สองอย่างนี้นะครับออกฤทธิ์คนละอย่างกันนะครับช่วยกันคนละเรื่องถ้าทำพร้อมกันก็สามารถช่วยในทั้งสองเรื่องได้นะครับเพราะเรื่องของคอลลาเจนนะครับก็จะมีการสูญเสียทุกปีทำให้ใบหน้าเรามีความหย่อนคล้อยนะครับส่วนการกระดูกทรุดนะครับกับไขมันที่หายไปเนี่ยก็จะมีการหายไปตามระยะเวลาเหมือนกันดังนั้น Sculptra กับฉีด Filler นะครับตอบโจทย์คนละอย่างสามารถทำพร้อมกันได้นะครับเลือกที่เรากังวลก่อนถ้าเรากังวลในปัญหาของ Filler ให้ใช้ Filler ถ้าเรากังวลในปัญหาของ Sculptra ให้ใช้ Sculptra นะครับเสริมอีกนิดนึงแล้วกันถ้าเป็นคนใจร้อนนะครับให้ฉีด Filler ก่อนเพราะ Sculptra จะออกฤทธิ์ก็ประมาณ ยี่สิบแปด วันคอลลาเจนจะค่อยๆสร้างนะครับแต่ถ้าต้องการความเป็นธรรมชาติสูงนะครับให้เลือก Sculptra นะครับแต่ Filler นะครับถ้าฉีดดีๆก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันนะครับ